สวัสดีครับ ขอต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องนี้อร่อยแน่ครับ ตอนนี้ถึงบ้านแล้ว แต่ยังไม่เข้าบ้านครับ อยู่ทุ่งนา อยู่ทุ่งนา ลมเย็นมาก อยู่ทุ่งนาตอนนี้ จริงๆ จริงๆมันจะถึงนาแล้ว แต่ผม ผมขับรถช้าๆ ให้มันถึงประมาณสัก ห้าโมงกว่าๆเนาะ อืม ลมเย็นมาก เดี๋ยวมืดค่อยเข้าบ้านนะ <laughs> ยังไม่มืด ยังไม่ ไม่ ยัง มันไม่ตรงคอนเซ็ปต์ผมอ่ะ ต้องมืดก่อนค่อยเข้าบ้าน จะพาไปดูทุ่งนาเนาะ ประมาณเนี้ยที่ ที่เห็นที่ถ่ายอยู่เนี่ยครับ ที่ ที่ถ่าย ที่ถ่ายเนี่ย ตรงนี้บรรยากาศดีมาก อันนี้จะเป็นนาของญาติๆครับเนี่ย เขาหว่านแล้ว ถ้าฝนมานี่ก็ใส่ปุ๋ยนี่ก็ขึ้นเลยนะ งามเลยครับ งาม สามไร่มันหายไปกี่งานนะ สามที่เนี่ยครับ เสีย เสียที่นาในการขุดสระไป แต่ไม่เป็นไรครับ กะจะขุดให้เขาปลูกอะไรนะ ปลูกผักปลูกเลย เขาไม่ปลูกเลย มีแต่หญ้า
ไม่หรอกเราต้องทำเอง
มีแต่หญ้าเลยครับ คือจุดประสงค์คือจะ เออ มีพื้นที่เยอะคือปลูกนู่นปลูกนี่ไว้กินนะครับเนี่ย เหลือเอาไว้ขาย ไม่มีเลย <laughs> มีแต่หญ้าดูครับ มีแต่หญ้า หญ้าเต็มเลย เนี่ยน้ำในบ่อ น้ำในบ่อ นู่นยาว ปั๊บ ที่นาก็อีกสองล็อกครับ ล็อกข้างหน้าก็ถัดไปแค่นั้นนะ นั่นแหละ รวมแล้วก็สาประมาณสามไร่ครับ ประมาณสามไร่ ลมเย็นฮะ ลมเย็นมาก หยุด ผมหยุดสามวัน ก็เลยบอกเออ กลับบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้มาตั้งแต่งานแต่งก็ยังไม่ได้มาอีกเลยอะ ก็เลยว่ากลับบ้านดีกว่า กลับมาดูพ่อตาด้วย แล้วก็ กลับมาพักผ่อน ไปที่อื่นเยอะแล้ว กลับมาบ้านดีกว่าอะไรเงี้ย พรุ่งนี้ก็น่าจะหาที่ไปครับ เดี๋ยวต้องดูก่อนว่า มันมีที่ไหนบ้าง เดี๋ยวต้องหาข้อมูลก่อน เพราะว่า บ้านแฟนอยู่ติดชัยภูมิ ติดไปชัยภูมิกับไปโคราชไปไปชัยภูมิใกล้กว่า ข้างหน้าฝั่งนู้นจะเป็นอะไรนะ เป็นฟาร์มไก่ เอ้ย ฟาร์ม ฟาร์มวัว เขาเรียกวัวโรโรมันปะ ตัวแดงๆอ่ะ วัวแดงๆอ่ะ ใหญ่ๆอ่ะ มันเป็นฟาร์มนะ เห็นหลังคาสีขาวๆนะ เป็นฟาร์ม โซนนี้เขาไถเขาหวานแล้ว โซนนี้ไถแล้วก็หวานแล้วไถแล้วก็หวานแล้ว จริงๆอยากอยากพาเดินเล่นนะ แต่เขาเรียกอะไรหญ้าอะไรนะมันสูงเกิน ที่เขามาทำอะไรนี่แหละเขาเรียกทำอะไร แล้วเธอเขาเรียกอะไรนะ ไอ้ที่เขาเกี่ยวไปทำอะไรเขาเรียกอะไร เออใบยะคาใบยะคามันสูงเกินอ่ะ ตอนนี้เย็นครับเย็นไม่ร้อน จริงอยากจะเดินนะ
เดินได้
มันมีแต่ใบยะคาไหมอ่ะ
ไม่เดิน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 
อ่ะเธอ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  กระโดดลงได้เหรอ เนี่ยครับ มันจะเป็นสระ เดี๋ยวถ้าฝนมาชุดใหญ่น่าจะเต็มครับน่าจะเต็ม ตอนแรกเนี่ยตั้งใจจะทำ เอ่อให้เขามีเว้นพื้นที่ไว้เยอะเนาะ อะไรเขาเรียกอะไรให้เขาปลูกนู่นปลูกนี่อะไรเงี้ยครับ ไม่ได้ปลูกเลยครับไม่ได้ปลูกเลยมีแต่หญ้า มีแต่หญ้า เนี่ย ประมาณนี้ครับ ก็พอได้ข้าวกินอยู่เด้อ พอได้ข้าวกินอยู่นะ เนี่ยไปอย่างงี้ครับเนี่ยไปอย่างงี้นะไปอย่างงี้ จะพาพี่ เอฟ ซี เดินเดินเล่นครับเนี่ย บางจุดเป็นบางจุดมันจะเป็นเอียดนะเขาเรียกว่ามันเค็ม อ่ามันเค็ม บางจุดมันจะเค็มนะครับมันจะเค็ม แถวนี้เขาเรียกเอียดดินเอียด ดินดินดีอยู่นะครับดินดีดินใช้ได้อยู่ครับ เนี่ยครับ ก็จะยาวมาถึงนี่ ซื้อซื้อไว้ประมาณสามไร่ โอ้ก็หลายตังค์อยู่เด้อหลายตังค์อยู่ หลายตังค์อยู่ เนี่ยครับ พอได้ข้าวอยู่ครับพอได้ข้าว แต่มีทำทำที่อื่นด้วยนะที่บ้านอ่ะ อืมแล้วมันทำอะไรแถวนี้ เนี่ยครับมาถึง นี่มาถึงตรงนี้ครับ นี่ถึงแค่นี้ เออถึงแค่นี้นะเออใช่ถึงแค่นี้ เห็นไหม เนี่ยถึงประมาณนี้ครับเนี่ยถึงแค่นี้ คือประมาณว่า สามไร่ก็ ทำนาประมาณล็อกครึ่งเนาะ เพราะมันแหว่งตรงตรงสระนี้ไปหน่อยเดียวเนี่ยแหว่งตรงสระ เนี่ยถึงแค่ตรงนี้นะครับสามไร่ เนี่ยสามไร่ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เย็นมากตอนนี้อากาศเย็นครับอากาศเย็น ก็พอได้ข้าวให้ ให้ทางบ้านเขาได้ทานอยู่นะครับ เนี่ยประมาณนี้ครับเนี่ยถึงแค่นี้ นี่ถึงแค่นี้ แล้วเขตจะอยู่ตรงนี้ครับ เนี่ยแปลมันจะแหว่งตรงนี้หน่อยหนึ่งพี่เห็นไหมมันจะแหว่ง คือจะตรงก็ไม่ตรงนะมันแหว่ง แหว่งกระจึงหนึ่งอ่ะกระจึงหนึ่ง ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมนะฮะ ตอนนี้อยู่ที่ทุ่งนาฮะ คลิปนี้ฮะขอจบเพียงแค่นี้เด้อ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งช่องนี้อร่อยแน่ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดๆนะฮะ โอ้ <laughs> มันจะอายุมากไม่ค่อยออกกำลังกายจะเหนื่อยหน่อยฮะ เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับขอทุกท่านแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับบ๊ายบาย ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม